ขอโทษนะครับทุกคน แม่งมันเยี่ยๆเลยเว้ย ขอโทษครับ เดี๋ยวเดี๋ยว ที่รักจ๋า คือมันต้องเข้าใจนะเว้ย เอ็ดโด อีกหน่อยอีกแป๊บหนึ่งแม่งเดินจงกรมแล้วเนี่ยเวลาเนี้ย จงกรม คือการทำสมาธิของหลักทางพระพุทธศาสนา มันคือ แสงสว่างนำทาง มันคือดวงดาว ทุกคนจ๋า มีคำถามนิดนึง ทุกคนมีดวงดาวในตัวเองหรือไม่ อยากเห็นดวงดาวแบบนี้ทุกคน วันนี้วันสุดท้ายแล้วมึงก็ใส่ให้สุดไปเต็มที่เลยโอเคไหม ดวงดาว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  ดูดูดูสัญลักษณ์ตามทำตามทำตามเขาทำตามเขาทำตามเขา ทำตามทำตาม สวยมาก